สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องไอ้ป่าน1994นะครับ วันนี้จะมาให้ชมเกี่ยวกับ ท่อ ลงที่เดิมนะครับ ไม่มีพักนะครับก็คือ ออกจาก เทอร์โบแล้วก็ยิงยาวออกไปลงที่เดิมนะครับ ลงที่เดิมหมายความว่าเป็น แบบเหมือนท่อเดิมนะครับก็คือแค่เปลี่ยนท่อมาแล้วก็ปรับเหมือนท่อเดิมเลย นี่ ครับ ที่เดิมนะครับ เดินมาจากข้างหน้านะครับก็ นี่นะครับ ซิกแซกมา ของnavaraจะแพงกว่าเจ้าตลาดนะครับ อันนี้อยู่ประมาณนี้ครับ เกือบ 3,000 นะครับก็ไม่ได้แพงมากทุกทีถ้าเป็นวัยรุ่นนะครับจะออกประมาณนี้นะครับออกท้ายไปได้ แต่ก็คือ ถ้าเป็นออกท้ายไปไดนะครับจะท่อไม่ค่อยดังนะครับก็คือผมก็เลยเอาไปลงที่เดิมดีกว่าจะสั้นหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่าไปลงหน้าเพลาก็คือ การเรื่องตำรวจนะครับเพราะว่าตำรวจก็ชอบจับท่อหน้าเพลา ถ้าถามว่า ลงที่เดิมกับหน้าเพลาผมหน้าเพลาผมก็เคยเปลี่ยนนะครับก็คือลองมาแล้วนะครับก็คือเสียงมันเข้าห้องโดยสารเยอะไปหน่อย กลายเป็นว่ามันขับไม่สนุกก็คือ มันสามารถถอดได้นะครับ ก็คือแบบว่าเราลอง ปลายหน้าเพลาก็ประมาณ300กว่าบาท สั่งมานะครับสั่งมานี่ก็ได้ครับ สามารถถอดออกได้แล้วก็ลงออกหน้าเพลาเลยนะครับ แต่ทีนี้ใส่แล้วไม่โอเคเท่าไหร่เสียงมันดังมาก มันถามว่าดังมากไหมไม่ดังมากนะครับแต่คือแบบมันเข้าห้องโดยสารมันรบกวนเวลาขับทางไกล แต่ถ้าใส่ไปได้ก็เสียงก็เบา คือท่อนาวาร่านะครับเป็นที่เทอร์โบนะครับก็คือมันไม่ลั่น ก็เลยเอาเป็นแบบลงที่เดิมครับมันจะได้ไม่ดังมากกำลังพอดีนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ฟังเสียงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ เสียงจะไม่ดังมากก็คือ ผมขับไปต่างจังหวัดก็ไม่เคยโดนด่าเรียกนะครับเสียงเงียบมาก ก็คือในคลิปอะจริงๆอะผมว่ามันจะดังกว่านะแต่คือแบบ แทบไม่ดังเลยนะครับ อันนี้รถเพิ่งล้างมาครับเสียงก็เลย มีสายพานดังนะครับ คือสำหรับ จะพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ พี่ที่ว่าอยากจะเปลี่ยนแบบ ท่อเดิมเปลี่ยนแคป ก็คือมันก็ได้พุ่งมานะครับ ได้เรียกอะไรอะ เหยียบขึ้นมาหน่อย แต่ควันจะดำเหม็นๆนะครับควันเหม็น แต่คือสำหรับว่าถ้า อยากให้ท่อมันดังนะครับ ถ้าแบบว่าถอดแคทแล้ว เอาพักออกพักเดิมออก ผมว่าไม่ค่อยดังนะครับ พี่ยังไงก็ต้องแบบเปลี่ยน ท่อเพราะท่ออันนี้จะโตกว่า มันจะดังกว่านะครับ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับใส่แล้วก็ให้ดูนะครับ ก็คือผมสำหรับผมนะครับ ผมว่า ถ้าลงที่เดิมกำลังดีนะครับ ไม่ดังมากครับ ก็ยังไง ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดผมพูดผิดหรือยังไงก็ขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับครับ ขอบคุณครับ